เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เราก็จะมาทดสอบป๋าฟ้า The One เลยไปลง PVP แบบนับของกันนะครับซึ่งในคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวป่าฟ้า The One ผมเนี่ยไม่ใช่ป่าฟ้าที่ใส่สุดจะเต็มนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังปั้นป่าฟ้าอยู่ไงเดี๋ยวเราไปดูของป่าฟ้ากันก่อน ในที่สุดก็ได้มาแล้วก็นี่เลยถือกระทะด้วยเป็นไงทุกท่านโคตรเท่ถือกระทะเชฟกระทะเหล็กนะครับอย่างเท่ แล้วก็นี่เลยตอนนี้ป่าก็แปดสิบนะครับหกดาวแล้วก็สี่ดาวม่วงนะหัวใจเต็มห้านะครับก็ได้ skin ป่ามาแล้วก็เป็นแฟชั่นตอนนี้ก็มีอาวุธนะครับสี่ชิ้น ครบเลยนะครับห้าชิ้นครบเลยนี่ คือซื้อมาเลย นะลงทุนจัดแล้วนี่ดูโอ้โหกระทะอย่างเท่ วันนี้เราจะไปเป็นเชฟกระทะเหล็กกันทุกคน ส่วน ulti เนี่ยก็ยังไม่เต็มนะครับมีอยู่หนึ่ง <laughs> ไม่ต้องพูดถึงมันนะฮะเจ็บจัดกาชงกาชาเกลือแดกมากอย่างชอบ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีเป็นเซตคีนะครับเป็นเซตคีโจมตีส่วน ยู อาร์ เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับมีข้างบนสองแล้วก็ข้างล่างสองส่วนตรงกลางเนี่ยหรือว่าป้องกันเนี่ยคือยังไม่ได้ทำนะครับเอาพวกออฟหลักก่อนอย่างเช่นโจมตีนะครับโจมตีแรงหรือว่าเป็นเลือดเลือดเยอะนะครับเอาพลังต่อสู้นะ พลังต่อสู้ของป่าฟ้า The One ผมก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน แล้วก็มีโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะ แล้วก็วันที่ทำคลิปวันนี้คือวันที่รี PVP ด้วยนะครับมาแบบนับของนะ ซึ่ง rank ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แพลตินัมสี่ ถามว่าน้อยไหมน้อยนะครับน้อยอยู่เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างลงไงเออแล้วก็มารี PVP ด้วยนะครับก็เลยแบบไม่ทัน อัพระดับไม่ทันก็ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน คลิปในวันนี้ก็เป็นการทดลองป่าแล้วกันนะครับว่าป่าฟ้าของ The God เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับถ้าปั้นอยู่ประมาณเนี้ยนะครับของแค่เนี้ยมันจะโหดไหมนะ ulti หนึ่งด้วยอย่างเท่ <laughs> อย่างเกลือ แล้วก็อาหารผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตีแล้วกัน โอเค ส่วนทีมที่ผมใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับเป็นทีมป่าฟ้านะครับอลิซาเบธนางฟ้าเกาเทอร์แดงแล้วก็เมอร์ลินเขียวนะครับเอา passive สาเหตุที่ผมยังไม่ใช้ลูโดเซียลเนี่ยเพราะว่าลูโดเซียลเนี่ยคือมีพลังต่อสู้ที่ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ซึ่งไม่ได้เยอะมากผมเลยยังไม่อยากเสี่ยง สองเนี่ยคือทีมผมมันยังไม่แน่นถ้ามีลูโดเซียลนะครับเกาเทอร์ไม่เขียวก็แดงแล้วก็มีป่าฟ้าเนี่ยคือผมมองว่ามันเสี่ยงเกินไปในการลงนะ ผมคิดว่าต้องมีทีมที่แน่นกว่านี้ถึงจะทำลูโดเซียลได้ผมก็เลยห้อยเป็นอลิสนางฟ้าเป็นตัว sup เอาไว้กลางโล่แล้วก็ passive ด้วยมา มานะครับตาแรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าป่าฟ้า The One ของ The God เนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับขอเบิ่มๆอ่ะเพื่อน โอเคนะครับอีกฝ่ายเป็นทีมเจาะเกราะใช่ไหมโอ้โห เป็นทีมเจาะเกราะนะครับมีลูโดเซียลมีลิเลียฟ้า แล้วก็ดัสมันฟ้าถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะทีมเนี้ย เอาเรื่องอยู่นะครับ โอเคมา ผมก็ใช้ skill เลื่อนขั้นการ์ดให้กับอลิสนางฟ้าไปหนึ่งใบนะแล้วก็ใช้เลื่อนขั้นให้กับป๋าหนึ่งใบนะครับ แล้วก็กางโล่อย่างนี้เอ safe ไปก่อนนะตั้งรับก่อน มา ต้องเล่นใจเย็นนะทีมป๋า อีกฝ่ายน่าจะตีไม่เข้าแน่นอนนะครับทีมจอก่อนนะ เขาน่าจะ debuff มานะครับโอเคตาม step แล้วก็ อ่าลูโดเซียลตีมาอืมยังก่อนเพื่อน แล้วก็ระเบิดมา อืมนี่ไงตีไม่เข้านะครับ แล้วก็ใช้ skill ของป๋านะฮะ ตีดัสมันฟ้าไปอย่างนี้ อืม ขอเบิ่มเบิ่มมาป๋าอ่ะตีไปเลยนะครับไม่กักด้วย วาเล่เออ ฮึบ ฮึบอุ้ยไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเสีย skill ไปหนึ่ง skill แต่ว่าช่างมันแล้วกันดัสมันฟ้าก็ตายอยู่ดีนะ มา อ๋อแล้วก็รู้สึกว่า กฎใน พี พี รอบเนี้ย ทำไมมัน ทำไมมันโดนใบเกณฑ์ ulti วะ <laughs> อันนี้ผมก็ยังไม่ไปอ่านเลยเดี๋ยวค่อยออกไปอ่านนะ โอเคอย่างนี้เราก็ต้องเลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องอลิสนางฟ้ามาแล้วก็ใช้อลิสนางฟ้า stun ลิเลียฟ้าไปนะครับอย่างนี้ แล้วก็ stun ลูโดเซียไปอย่างนี้นะครับมา
諦めるのはまだ早いです。
ปึ๊บ โอเคแล้วก็ stun ไป
諦めるのはまだ早いです。
ตั้งรับก่อนนะตอนนี้ โอเคการ์ดรวมสวยแต่ว่า <laughs> แต่ว่าโดนใบเกณฑ์ ulti ไงงานหยาบกูตีป่าฟ้าแต่ตีไม่เข้าหรอกเพื่อนป่าแดง แต่ว่าป่าแดงไม่มี buff อย่างเงี้ยตียากนะค่อนข้างเล่นยากนะครับอีกฝ่ายน่าจะมี buff ให้กับป่าด้วยนะถ้าใช้ป่าแดงนะเออเล่นขั้นการ์ดมาแล้วก็กางโล่ แล้วก็ใช้ป่าตบลูโดเซียลไปแล้วกันนะครับมา ปุ๊บกางโล่ขั้นสามไป
みんなのためです。
ขอ play safe หน่อย โอเคแล้วก็วอลเล่ไป ชึบ ชึบนี่ เชฟกระทะเหล็กไงเพื่อน <laughs> การ์ดขึ้นสวยนะรอบนี้ ตีป่าฟ้าตีไม่เข้าไงบอกเลยนะว่าป่าฟ้าผมถึกทีมถึกกับเพื่อน แล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดนะเอาชัวร์ก่อนนะครับเลื่อนขั้นการ์ดมา แล้วก็ใช้ป่า skill หนึ่งตบป่าแดงไป แล้วก็ stun ลิเลียฟ้านะฮะประมาณนี้ ยาวๆนะครับสอง turn มา ปุ๊บโอ้ยหนักๆเป็นแสนเลยนี่ขนาดไม่มีลูโดเซียลนะเนี่ย แล้วก็ stun ลิเลียฟ้า มา ก็ตีมาดีแต่ว่าตีไม่เข้าไงเพื่อนยังก่อนไงป่ายังก่อน ulti เกาเทอร์นะฮะแล้วก็ใช้ป่า ตบลิเลียฟ้าไปอย่างนี้แล้วก็กางโล่ มา ulti ไป ห้าลูกยับยับ ตุ้มเป็นไง แล้วก็ป่าปิดฉาก เออ นี่นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นแสนเลยนะฮะแสนสองพัน โคตรแรง แล้วก็โชว์กระทะไปด้วยเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็ The One โอ้โหอย่างเท่ ใส่ชุดนักแข่งด้วย เดี๋ยวผมออกไปดูกฎ พี พี ทีนี้ก่อนละกันนะ หลังจากที่เราอ่านแล้วก็แปลมาแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นกฎที่ค่อนข้างจะอวยคิงฟ้าปีกนะครับ เอฟเฟกต์แรกคือการเพิ่มความเสียหายจากไฟฟ้าช็อตแล้วก็ติดพิษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเยอะมากใช้ทีมคิงปีกน่าจะ work นะไอเอฟเฟกต์ของ พี พี เนี้ยนะครับน่าจะ work อันสองเนี่ยคือถ้าเมื่อมีการรวมการ์ดนะครับหรือว่าถ้าเมื่อมีการเพิ่มเกณฑ์ติเกณฑ์ติจะโดนใบ้หนึ่ง turn ทุกตัวในสนามไม่รวมกับ passive นะถ้าสมมติว่ามีตัวไหนที่แบบ passive เพิ่มเกณฑ์ติได้ก็ไม่นับจะนับแค่เฉพาะว่าตอนรวมการ์ดเท่านั้นมาตาที่สองป๋า The One ต้องอาละวาดให้มาสมกับการันตีเก้าร้อยเพชรหน่อยนะเสียไปเยอะมากป๋าเนี่ยมาอีกฝ่ายเป็นทีมนี่ไงเป็นทีมคิงปีกเอาเอฟเฟกต์ debuff ช็อตแล้วก็พิษไงนะครับจากเฮนดี้ต้องตีคิงปีกไปก่อนอ่ะตีไปป๋าขอแรงๆดูสิว่าคิงจะตายหรือเปล่าเล่นขั้นให้กับป๋ามาแล้วก็ป๋าเออกำหมัดแล้วก็นี่นี่ไงอีกทีนึงป๋าตายไหมคิงปุ๊บโอ้โหไม่ตายแต่ว่าเกือบตายได้อยู่ <laughs> แต่ว่าการ์ดอย่างแย่เลยจานอะไรกันครับเนี่ยการ์ดแย่มากการ์ดป่าไม่ออกเลยตีมาฟึบฟึบตีเกาเทอร์ด้วยตีเกาเทอร์ด้วยแล้วก็ศาสตร์ว่าแรงอยู่นะแล้วก็ใช้ skill ของเกาเทอร์นะเรื่องขั้นการ์ดมาอย่างนี้อ่ะนะครับโดน debuff <laughs> ผนึกเกณฑ์ติหนึ่ง turn แล้วก็ใบ้ไปแล้วกันแล้วก็กางโล่แล้วกันนะ play safe ไปก่อนแต่ก็โดน debuff ดอทเลือดอยู่ดีจะกางโล่ทำไมเนี่ยจานไม่ต่างกันเท่าไหร่มาการ์ดป่าออกไหมโอ้ยังออกอยู่นะครับหนึ่ง skill ตีมาดาร์คเดมูล่าปุ๊บแล้วก็ตีมาโอ้ต่อเลยว่ะโอเคล็อบบี้ล็อบบี้เราเอาเรื่องจังวะเล่นขั้นการ์ดให้กับป๋ามาแล้วใช้ป่าทุบคิงฟ้าแล้วก็ stun ลอสเวนไปไม่ดีกว่า stun เฮนดี้เพราะว่าลอสเวนโดนบ้าอยู่ไงยาวๆไปลอสเวนตีคิงฟ้าก่อนนะเรียบร้อยเก้าหมื่นกับแสนแล้วก็ stun เฮนดี้ไป
諦めるのはまだ早いです。
โอเคถือว่าใช้ได้มาสวยรอบนี้มาลอสเวนตีไม่ได้นะโดนใบแต่ว่าเราติด debuff อยู่นี่ดิประเด็นโอเคเขากลางโล่ใช่ไหมแล้วก็ใช้ป่าทุบลอสเวนไปอย่างนี้แล้วก็ใบต่อเลยอ่ะนะนี่ไงล่ะแล้วก็ขอต่อยหน่อยแล้วกันนี่นี่ไงล่ะแล้วก็ debuff ไปใบไปยับยับเป็นไงหนึ่ง turn โกโก้ไปพอมา turn หน้าเนี่ยดัสน่าจะตายนะเจอป่าฝ่ายก็ debuff มาช็อตนะครับเอนดี้ตีแรงอยู่นะเนี่ยโอ้ตายเลยนะครับเกาเทอร์นะโอเคแล้วก็เลื่อนขั้นให้กับป๋ามาแล้วใช้ป๋าดูดเลือดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งย้ำไปอย่างนี้ อืม มา ชุบ ชุบ แล้วก็อีกทีนึงฟาดหน่อย ขอฟาด สักทีได้ไหมล่ะหนึ่งแสนไง โอ้ แล้วก็อลิสนางฟ้าโดนดอดเลือดนะเมื่อกี้ อีกฝ่ายก็กางโล่นะ play safe แล้วก็ยิงเกาเทอร์ โอ้โห ตายเลยว่ะ โอเค มา แต่ว่าไม่รวมการ์ดเลยอ่ะ ค่อนข้างแย่นะการ์ด คือตาเนี่ยการ์ดแย่มากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ต้องพยายามเล่นต่อไปนะ ตีไปอย่างนี้ นี่ นี่ไงนะ แล้วก็ลดเกณฑ์ตีหนึ่งลูก ป่าเมติแล้วด้วย ก็มาดิครับ กลางโล่ แล้วก็ยังไง ตีเจเมอร์ ป่าเมียนติอย่างนี้เราต้องใช้ใส่อลิสนางฟ้าแล้วกันนะ ขอเบิ่มเบิ่มมาป่าอ่ะตีไปแล้วก็ใช้ป่าทุบไปอย่างนี้นะครับ ตายไหม ulti ก่อน อ่ะหนึ่งฮิต อ่ะฮิตแรก ตุ้มแล้วก็อีกทีหนึ่ง อืมแล้วก็นี่ไงล่ะ ulti หนึ่งไม่ค่อยแรงนะจริงๆนะครับ ต้อง ulti สามขึ้นไปถึงจะแบบเห็นผล มา แล้วก็ใช้ skill เมอร์ลินนะตีไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กางโล่หน่อยแล้วกันนะ play safe มา ลดเกณฑ์ติไป แล้วก็กางโล่มา มาเฮนดี้
ダークス
ดาร์คสโนนะแต่ว่าไม่เข้าโล่ใช่ไหม จุ๊บไม่เข้าโล่ป่าโอเคได้อยู่ ก็ใช้ป่านะทุบไปอย่างนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ลดเกณฑ์ตีหนึ่งลูกแล้วกันนะครับ play safe นี่ไง แล้วก็หนึ่งลูกไป play safe ulti มาแล้วด้วย
ダークネ
ดาร์คเดมูล่าชุบ ยังก่อน ไป ปิดฉาก ulti เมอร์ลินแล้วก็ใช้ป่าทุบ น่าจะ end game แล้วนะครับน่าจะจบนะตานี้
ここからはそなたらが私のも
เปี้ยงเรียบร้อยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โอเคตาสองก็ยังค่อนข้างจะตึงมืออยู่นะครับเจอทีมคิงฟ้าปีก บวกกับไอเนี่ยบวกกับไอเอฟเฟกของมันอะ มาตาที่สามนะ ก็หวังว่าในอนาคตจะได้ ulti ป่านะ <laughs> ผมก็รออยู่นะครับ ulti ป่าให้มันเกินสามก็พอแล้ว แบบได้หนึ่งมานี่แม่งอย่างเบา โอเคตาสามเป็นทีมป่าเขียวใช่ไหม อ่ามีป่าเขียวมีเมอร์ลินเขียวแล้วก็คิงฟ้านะครับเป็นทีมเขาเรียกว่า เป็นทีมเหมือนกับเป็นทีม original นะครับของเกมเป็นทีม base นั่นแหละนะครับ base พื้นฐานนะ มาตีป่าด้วยป่าเขียวและตีแรงด้วย ถ้ามาอย่างเงี้ย ผมต้องกางโล่ก่อน แต่ก่อนกางโล่เนี่ยขอเลื่อนขั้นการ์ดก่อนนะครับ นี่ให้กับป๋าไปเลย ขอเบิ่มเบิ่มขอแรงๆ แล้วก็กางโล่มา play safe ปุ๊บ โอเค แล้วก็อีกทีนึง ปุ๊บ ใช้ได้
Okay.
มาเพื่อน โอ้การ์ดป๋าอย่างเยอะ โอเคนะ การ์ดป๋าอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าดี แต่ต้องตบคิงฟ้าก่อนนะอย่างนั้นมันฮิวเลือดกระจาย ตีเกาเทอร์มา โอเค ยังก่อนเพื่อน อืมแค่ป่า skill สองตีไป แล้วก็ skill หนึ่งนะ อ่ะอย่างนี้นะครับไป ปุ๊บ ปุ๊บ สองแสนกว่าโคตรแรงแล้วก็ตบฝาเขียว นี่ไงเรา อย่างชอบอีกทีนึง อีกทีนึง เออ โอ้โห โอ้โห ผิดคาด คือแบบไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อุ๊ยอย่างแรงเลยนะครับ เออ ป๋าบอกว่าก็มาดิครับ ก็ stun ไปดิครับ นะอลิสนางฟ้านะครับ รวมการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็ stun ไป ยาวๆ สอง turn มา
諦めるのはまだ早いです。
ดูซิว่าจะเข้าโล่เปล่า เออ เข้าโล่เว้ย ได้อยู่ การ์ดมันอย่างนี้ค่อนข้างดี เราใช้ป่าสับเลยดีกว่านะครับ ขอแรงๆ มา นี่ไงล่ะ อีกทีนึง อีกทีนึง <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลยวะที่ถ้าแบบ ulti เต็มนี่คือน่าจะเอาเรื่องกว่านี้นะ โอ้แล้วก็ คือชอบชุดไอเนี้ยมากเลยเนี่ยสีเหลืองเนี่ย คือมัน คือมันแบบว่าเหมือนกับชุดแข่งอะ คือเห็นแว็บแรกนี่คือบิ๊กไบค์ชัวร์นะชุดนี้ มา ตาสี่นะ ตาสามเมื่อกี้คือแบบตบตุ๊บตับตุ๊บตับตาย <laughs> อีกฝ่ายนี่คงอึ้งอ่ะบอกอะไรกันครับเนี่ย ตายได้ไง ตาที่สี่นะครับ เป็นทีมอะไรรอบนี้ โอ้โห เจอทีมป่าฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าอีกฝ่ายนี่คือ แน่นชุดว่ะ <laughs> แฟชั่นเยอะมากเลยอะ แล้วก็ลอสเวนรู้สึกว่า ulti จะมีสามด้วย เราก็ต้องใช้ skill เลื่อนขั้นการ์ดอย่างนี้มานะครับ ให้กับป๋า นี่ เราใช้น้องลิสนางฟ้ารวมการ์ดมา แล้วก็กางโล่นะ play safe ก่อน
みんなのためです。
มากางโล่มา ปึ๊บ การ์ดมาดีอีกแล้ว รอบนี้ แต่ว่าไม่ใช่เลื่อนขั้นสองใบ ไปเล่นขั้นใบหนึ่ง ก็ขั้นสองนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่ ต้องตบป่าฟ้าเข้าไปก่อนนะ เขาตีเกาเทอร์นะครับ มา ไหนดูซิว่าป่าฟ้าผมจะแรงขนาดไหน ไป ตีป่าฟ้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ ขอเบิ่มเบิ่มอ่ะ วาเลไป ชุบ ชุบ อีกทีนึง ปับ โอ้ตายเลยแล้วก็อีกทีนึง เอ้ยไงล่ะเจ็ดมือนะครับ แรงไหมล่ะเพื่อนเล่นขั้นการ์ดใหม่อีกแล้วอย่างนี้สวย ลอสเฟนโดนใบ ulti อยู่อย่างนี้ค่อนข้างง่ายแล้ว ตีมา แล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดให้กับป่าไปแล้วก็ใช้ป่าตบไปอย่างนี้ แล้วก็ตบลอสเฟนไปอ่ะดูซิว่าจะแรงไหม เต็มหลอดเนี่ยเลือดเต็มหลอดเนี่ย มา วาเลก่อนแล้วกันนะ ทึบ ป่าฟ้าตายแล้วก็หมุนตัวตบลอสเวน เออ ตับ <laughs> ระเบิดระเบ้อครับทีมเนี้ย นี่ขนาดว่าทีมไม่มีลูโดเซียวนะเนี่ย พี่ชอบอ่ะทีมเนี้ยพี่ชอบนะ มันระเบิดดีอ่ะแต่ว่าเสียดายที่ ulti ป่ามันแค่หนึ่งไง ถ้า ulti ป่าเกินสามน่าจะเอาเรื่องอยู่อลิสนางฟ้าเขามีเกณฑ์ ulti เกือบเต็มแล้ว ต้องตบไปก่อนนะครับลองตบไปดิตายไหม อ่ะเลือกเป้าดิจาน อ่ะตีไป มา ทุบหน่อย นี่ไงแล้วก็หมุนตัวตี นี่ไง <laughs> คือว่าถ้าโดนป่าฟ้าเปิดก่อนหรือว่าถ้าป่าฟ้ามี skill ขั้นสองขึ้นไปเนี่ย damage ของป่าฟ้านี่คือแรงมากนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย แรงจริง อ่ะ ไม่ดีกว่าเพราะว่ามี debuff อยู่เล่นขั้นการ์ดให้กับป่ามาแล้วใช้ป่าทุบไปอย่างนี้แล้วก็เกาเทอร์มา ทุบเมอร์ลินไปตายไหม ตับ <laughs> หนึ่งแสนเจ็ดคือเป็นแสน up ทุกครั้งเลยอ่ะที่ตีอ่ะ นี่ไงเชฟกระทะเหล็กไง <laughs> มาตาที่ห้านะ ขอทีมเบิ่มๆสักตาหนึ่งแล้วกันก่อนจบมา เออมาดิ อืม เป็นทีม meta ด้วย มีป่าฟ้ามีลูโดเซียลแล้วก็เกาเทอร์เขียวแต่ว่า อาร์ ไอ พี เพื่อนจะดูนะโปโต้นะ ดูพี่นะน้อง เล่นขั้นการ์ดนะครับ แล้วใช้ป่าฟ้า ตีป่าฟ้าเข้าไปอย่างนี้ นะ ไม่ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า เล่นขั้นการ์ดมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตบป่าฟ้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ขอตบลูโดเซียลหน่อย ไป ตายไหมป่าฟ้าเนี่ยขั้นสามด้วย ปุ๊บ นี่ไงล่ะโอ้อย่างชอบไงเป็นแสนแล้วก็ นี่ไง สะใจมาก ยังไงป่าฟ้าก็ป่าฟ้าเหอะอีกฝ่ายมีป่าฟ้าก็โดนเหมือนกันอ่ะโดนเปิดก่อน ขอแค่ได้เปิดก่อนอ่ะรู้เรื่องเลยนะครับทีมเนี้ย เขาก็ debuff มา ลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูก แต่ว่าผมไม่ค่อยเน้นอยู่แล้ว ulti นะครับเพราะว่าป่าฟ้า ulti เบานะไม่ค่อยเน้นอยู่แล้ว อีกอย่างกดใน พี พี รอบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเน้น ulti อยู่แล้วด้วย มาเล่นขั้นการ์ดมา นี่นี่อย่างนี้ดีกว่าขอเบิ่มเบิ่ม ไม่ไม่ไม่ ไม่ดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วรวมการ์ดมา แล้วก็เล่นขั้นแบบหมู่ไปแล้วก็ใช้ป่าทุบ มา Imagine Arrow แล้วก็ขอสับหน่อย นี่เลย หมัดเอสคานอนี่ไงนะเกือบตายไง การ์ดป่ามาสองด้วย อ่ะเขาก็ยิงอลิสนางฟ้ามา แล้วก็ยิงเกาเทอร์นะ เราก็ใช้ skill stun ไปแล้วกันนะ อ่ะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตบลูโดเซียลไป อย่างนี้ อ่ะ ตายแหละนะครับ ดูทรงอาการไม่ค่อยดี ปรืด ก็ทุบมาอีกทีนึง ตับ เรียบร้อย เจ็ดหมื่นเจ็ด เกือบแสน อลิสนางฟ้าเขา stun สอง turn อะยาวๆ แต่ว่าอีกฝ่ายมีเกาเทอร์เขียวไง มันจะบึ้มผมไหมเนี่ย ไม่บึ้มใช่ไหม อ่า ตีมา เราก็ กางโล่นะ แล้วก็อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ใช้ป่าทุบอลิสนางฟ้าไปอย่างนี้ มา
みんなのためです。
กางโล่มาก่อน ก็ debuff ไป ก็ทุบหน่อย <laughs> อีกฝ่ายเกือบแตก มา ไปจิ้น arrow รัวๆเลย เล่นขั้นการ์ดรัวๆเลยเพื่อน แต่ว่า ulti เขามีแล้วด้วยนะ turn หน้า ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่ อ่ะ ตีไปป่า แล้วก็เปิดโล่มา ตบ ตบ แล้วก็ นี่ไง แล้วก็กางโล่ play safe อีกฝ่ายน่าจะ end game นะรอบหน้า ulti มาแล้วด้วย end game แต่ว่าอีกฝ่าย ulti ก็มาแล้วด้วย โอ้โห โดนตีป่าอย่างเงี้ย ตับไหม ตับ <laughs> ulti โดนลดเฉย ถือว่าอีกฝ่ายท้าทายเรา ต้องปิดเกมหน่อยแล้วแหละป๋านะ มา นี่ นี่ไง เกาเทอร์เก่าเหรอลูก เก่าเหรอ เก่าเหรอครับ แล้วก็หมุนตัวตี ปิดฉากเท่ๆ แล้วกันนะ แปดหมื่นสอง เรียบร้อยนะครับป๋าฟ้า The One เป็นไง The One เออ ท่า pose นี่อย่างเท่เลยผมชอบนะ ท่า pose ของป๋าฟ้าเนี่ย โอเคนะครับ ส่วนป๋าก็ตัวใหญ่เกิน ดู <laughs> ป๋ามีสามแขนคืออะไรวะ มีสามขาด้วย <laughs> ไม่ใช่แล้วจาน แล้วดูป๋าฟ้าตัวอย่างใหญ่ดูดิ คือแบบว่าข้างบนนี้ไม่เห็นน่ะ ปิดหน้าปิดตาป๋าหมดเลยดูดิ ตัวใหญ่มากนะ เป็นไงบ้างทุกท่านนะ รหัส The God นะครับ ป๋าฟ้า ผมยังคิดว่าถ้าไปอยู่แรงสูงๆเนี่ยอาจจะเจอทีมที่โหดกว่านี้ ถามว่าแรงไหมแรงนะ นี่ขนาดแฟชั่นยังไม่ครบ แล้วก็ของ ยู อาร์ ยังไม่ครบเนี่ย ยังไม่ max เนี่ย ยังแรงขนาดนี้เลยนะครับ แรงมากนะ ส่วนในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาป๋าฟ้าไปอัพตัวละครให้เก่งกว่านี้นะครับ ของ ยู อาร์ ต้องเต็ม แล้วก็แฟชั่น ยู อาร์ ต้อง max แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปไลค์ก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็พบกันใหม่ใน live stream วันอาทิตย์ เจอกันทุกคน บ๊ายบายครับผม